สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ ro Story นะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง เจ็ด บาปนั่นเองครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับกิจกรรมครบรอบ สี่ ปีมาใช่ไหม ต้องบอกเลยครับว่ามีผู้เล่นที่อยากกลับมาเล่นก็เยอะ และผู้เล่นที่หลงผิดเข้ามาเล่นเนื่องจากมีกิจกรรมแจกตัวละครเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบก็เยอะเหมือนกันครับ และสิ่งหนึ่งที่ผู้เล่นที่ย้อนกลับมากับผู้เล่นใหม่สงสัยมากก็คือ เจ็ด บาปคืออะไรครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะไปกลุ่มไหน Facebook Discord หรือจะเป็นช่อง YouTube หรือจะเป็นสตรีมเมอร์หรืออะไรก็ตามครับ คุณมักจะเจอกับคำพูดว่า เจ็ด บาป เจ็ด บาปคืออะไรที่มาคืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่าพวกคุณคงไม่รู้หรอกครับว่า เจ็ด บาปคืออะไร ถ้าเกิดว่าคุณพลาดช่วงโมเมนต์เมื่อกิจกรรม สาม ปีไปครับ และแน่นอนครับ กลุ่ม เจ็ด บาปอยู่ในเซิร์ฟทอเกม Ragnarok Online นะครับ ตอนนี้มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ สอง เซิร์ฟที่เป็นคลาสสาม คือ Chaos และทอ กลุ่ม เจ็ด บาปเนี่ยอยู่เซิร์ฟทอนะครับ เราไปทำความรู้จักกันดีกว่าครับว่า เจ็ด บาปเนี่ยคืออะไร อย่างแรกเลยครับ คุณต้องรู้จักความเป็นมาก่อน กิจกรรมครบรอบ สาม ปีเมื่อปีที่แล้วครับ หนึ่ง ปีที่แล้ว กิจกรรมครบรอบ สาม ปี เหมือนตอนนี้เป๊ะเลย มีกิจกรรม สอง กิจกรรมหลักๆ คือกิจกรรมปั้นตัวใหม่ และกิจกรรม Royal Hunting แต่กิจกรรม Royal Hunting เนี่ย มันมีกิจกรรม Royal Hunting บวก Himmelmaze อ่า เพราะว่าการที่คุณ ผมอธิบายอย่างนี้ก่อน ผมต้องอธิบายกิจกรรมให้เคลียร์ก่อน อ่ะ ไอกิจกรรมเก็บเลเวลปั้นตัวใหม่เนี่ยไม่มีอะไรมาก สร้างตัวใหม่เลเวลถึงเปิดกล่องเอาของ กิจกรรม Royal Hunt คุณเลือกบ้านได้หนึ่งหลัง มีบ้านให้เลือกสามหลังครับ และคุณก็จะสามารถทำ quest ในบ้านหลังนั้น เพื่อเก็บสะสมเหรียญ Royal Coin ได้ และเอา Royal Coin ไปแลกไอเทมในกิจกรรมอีกทีนึง และกิจกรรมการลุกรานของ Himmelmaze มันเป็นกิจกรรมส่งตาให้กับบ้านแต่ละหลัง ซึ่งบ้านที่ได้รับการส่งตาเนี่ยจะได้เหรียญ Royal Coin เป็นโบนัสพิเศษ ก็พูดง่ายๆว่าไอ้กิจส่งตาบ้านเนี่ยมันคือกิจเสริมของ Royal Hunt นั่นแหละครับ มีกิจเป็นเมนหลักเนี่ยสองกิจปั้นตัวกับ Royal ทีนี้เนี่ยเจ็ดบาปเนี่ยมันอยู่ในกิจกรรมส่งตาบ้านครับ กิจกรรมส่งตาบ้านคือต้นกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมด ไอการลุกรานของ Himmelmaze เนี่ยมันจะแบ่งเป็นของสองแบบ แบบแรกคือ Royal Undead Knight Seal ซึ่งจะได้จากมินิบอส มินิบอสเกิดตลอดเวลาครับ ทุกชั่วโมง เวลาฆ่ามอนครบอะไรอย่างเงี้ย ส่วน Valkyrie Seal เนี่ยจะเกิดก็ต่อเมื่อบอส Himmelmaze เกิดตอนสามทุ่มของทุกวัน จุดแตกต่างกันก็มีนิดเดียวครับ ไอ้ Royal Undead เนี่ย มันจะให้เหรียญคนส่งอ่ะ หนึ่งร้อย เหรียญ และให้เหรียญทุกคนในบ้านคนละ สิบ เหรียญ ส่วน Valkyrie Seal เนี่ย ให้คนส่งอ่ะ หนึ่งพัน เหรียญ และคนในบ้านเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อย เหรียญต่อการส่งครั้งหนึ่ง วิธีการคิดการส่งตาบ้านเป็นอย่างนี้ครับ วันพฤหัสถึงวันพุธ เก็บสะสมรวบรวมทุกอย่างทั้ง quest รายวัน quest daily การส่งตาบ้าน และเมื่อหมดวันพุธปิดปรับปรุงเซิร์ฟวันพฤหัสเซิร์ฟเปิดปั๊บ สมมุติว่าคุณส่งสะสมอาทิตย์สีแดงตรงนี้นะครับ คุณจะไม่ คุณจะยังไม่ได้นะ หมายถึงว่าไอ้คนส่งเนี่ย สมมุตินะว่าผมไปส่ง Valkyrie Seal วันพุธ ผมจะได้แต้มละ หนึ่งพัน แต้ม แต่คนที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกับผมจะยังไม่ได้ Royal Coin หนึ่งร้อย เหรียญครับ แต่คุณจะไปได้ Royal Coin วันพฤหัสของพรุ่งนี้ เพราะว่ามันจะสะสมรวบรวมอาทิตย์หนึ่ง และไปส่งให้พฤหัสถัดไป หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะมี สอง อาทิตย์ที่คุณจะไม่ได้เหรียญโบนัส ก็คืออาทิตย์แรกที่กิจกรรมเริ่ม เพราะว่ามันไม่มีการสะสมเหรียญ มันก็แค่ว่าทำ quest daily รายวันไปเรื่อยๆ ไม่มีการได้โบนัสอะไรทั้งนั้น ไปได้โบนัสอาทิตย์ที่สอง กับอาทิตย์สุดท้ายของกิจที่คุณจะไม่ได้เหรียญ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันมีถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมใช่ไหม หมายความว่าคุณจะต้องส่งของภายในวันที่ สิบสอง คือวันพุธ วันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคม ถ้าคุณส่งตาบ้านภายในวันนี้ วันพฤหัสที่ สิบสาม คนที่อยู่ในบ้านเดียวกับคุณถึงจะได้เหรียญ แต่ถ้าคุณส่งวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่เป็นวันพฤหัสเป็นต้นไป พอถึงวันที่ ยี่สิบ ปุ๊บ กิจมันหมดแล้ว จะไม่มีใครในบ้านได้เหรียญจากคุณเลย อ่า มันเป็นวิธีส่งแบบนี้ครับ มันจะมี สอง อาทิตย์ที่ไม่ได้เหรียญ คือวันที่กิจเริ่ม กับอาทิตย์ที่กิจหมด และคุณก็คงจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหม ว่ามันมีช่องโหว่ตรงนี้นิดหนึ่ง แค่นิดหนึ่งจริงๆครับ เงื่อนไขการส่งเป็นแบบนี้ ทีนี้คำนวณตาบ้านยังไง ผู้เล่นในบ้านมียังไง คือผู้เล่นเนี่ยเราจะได้สุ่มบ้าน หนึ่งในสามหลัง คือบ้านเนเลียส บ้านวิกเนอร์ และก็บ้านไฮ บ้านเนเลียสแจกปั๊ม บ้านวิกเนอร์ตีบอสแรง บ้านไฮนี่รู้สึกจะทำอะไรได้ไม่รู้ผมก็ลืมละ <laughs> ลืมแล้วเหมือนกัน อ่ะ แต่ว่ามันเกิดบั๊กในกิจนี้ ตอนแรกเขาบอกว่า เออ ไอกิจกรรมนี้เนี่ยผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะได้ไปอยู่ในบ้านทุกหลังจำนวนเฉลี่ยเท่าๆกันทั้งเซิร์ฟ และคุณสามารถย้ายบ้านได้หนึ่งครั้งในช่วงกิจกรรม แต่ถ้าจำนวนบ้านหลังใดหลังหนึ่งคนล้นผิดปกติ มันจะเข้าบ้านนั้นไม่ได้ เพราะเราต้องการให้บ้านสามหลังมีจำนวนคนพอๆกัน แต่กิจกรรมแม่งเกิดบั๊ก คุณสามารถย้ายเข้าบ้านไหนก็ได้ โดยไม่จำกัดจำนวนคน สมมุติผมอยากจะไปบ้านเนเลียส ผู้เล่นทั้งเซิร์ฟเลย หนึ่งล้านคนอยากเข้าบ้านเนเลียส ทุกคนไปอยู่บ้านเนเลียสครับ หนึ่งล้านคน บ้านวิกเนอร์มีศูนย์คน บ้านไฮมีศูนย์คน เนเลียส หนึ่งล้าน ทำได้ครับ เซิร์ฟแม่ง bug ไม่รู้เพราะอะไร แล้วก็ไม่แก้ด้วย จนจบกิจไม่แก้นะครับ อันเนี้ย เออ เสร็จแล้ว วิธีคำนวณตาบ้านก็คือ สมมติผมมีวาไคลี่ซิลหนึ่งร้อยอันใช่ป่ะ ผมส่งให้บ้านเนเลียสเว้ย ผมที่เป็นคนส่งเนี่ยจะได้เหรียญทันที หนึ่งแสนเหรียญ แล้ววันพฤหัสปิดปรับปรุงเซิร์ฟถัดไปเนี่ย คนที่อยู่ในบ้านเดียวกับผม จะสามารถรับเหรียญได้ หนึ่งหมื่น เหรียญต่อคน สมมุติมีคนสิบคนในบ้านหลังเดียวกับผม เอาไปเลยครับ บ้านหลังนั้นมีเหรียญงอกมา หนึ่งแสน เหรียญ มีร้อยคน หนึ่งล้านเหรียญ มี หนึ่งพัน คน สิบล้านเหรียญ มี หนึ่งหมื่น คน หนึ่งร้อยล้านเหรียญ แต่บ้านอื่นที่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับผม จะไม่ได้เหรียญเลย เพราะผมส่งให้บ้านเนเลียสบ้านเดียวเท่านั้น อ่า คุณเริ่มเข้าใจระบบการส่งตาบ้านแล้วเนาะว่าอยู่บ้านหลังไหนบ้านหลังนั้นได้ครับ อ่ะ ก็จะเกิดการแย่งบอสกัน เพราะว่าบอสเนี่ย มันจะเกิดเป็นบอสกลางใน map แล้วใครก็สามารถล่าบอสได้ บอสจะ drop ตา แล้วคุณสามารถเอาตาเนี่ยไปเดลให้ใครก็ได้เว้ย แล้วคนที่อยู่ในบ้านหลังไหนอ่ะ เขาจะส่งให้ได้แค่บ้านหลังนั้น คุณก็แค่ไปเดลใส่ให้ตัวละครที่อยู่ในบ้านที่คุณอยากจะให้มันได้เหรียญอ่ะ เออ แล้วมันก็จะได้เหรียญ แค่นั้นเลยครับ หมายความว่าบ้านสามหลังต้องแย่งกันตีบอสเพื่อให้ได้เหรียญเยอะที่สุด ทีนี้ Royal Coin เอาไปทำอะไรได้ครับ นี่คือตารางราคาเบื้องต้น อ่า เบื้องต้นนะ เบื้องต้น มันมีกิจตีบวกในกิจด้วยนะครับ ตอนนั้น ก็ไอหินตีบวกเนี่ยจะอยู่ที่อันละสิบบาท ใบตีบวกก็ ห้าสิบถึงร้อยบาทต่อใบ กระเป๋าเนี่ยเอามาแค่บวกศูนย์ใช้กรีดก็ได้ ราคาคอสกรีดอันนึงเกือบพัน หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย แค่แลกมาฟรีๆอ่ะ เหมือนคุณได้ของราคา หนึ่งพัน มาใช้ฟรีๆครับ แล้วก็ของที่แลกดีที่สุดคือกางเกงในลายเสือเว้ย ไอ costume adventure box แม่งผมไม่เข้าใจว่าคน Chaos เอาไปแลกอันนี้ เพื่อเปิดหากางเกงในลายเสือกันทำไมก็ไม่รู้ครับ เออ แล้วก็ปาก Twin Cannon ก็ได้ฟรีๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขายกัน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทในกลุ่ม แต่ที่พีคที่สุดก็คือการ์ดราคา ห้าหมื่น บาทครับ คุณดูตัวเลขไม่ผิดหรอก มัน ห้าหมื่น บาท ตอน Day one เพราะว่ามีสุลต่านหลายคน ต้องบอกว่าหลายคนนะครับ ไม่ใช่แค่คนเดียว ออกมารับการ์ดรวมใบละ ห้าร้อย บาท ใช้ หนึ่งร้อย ใบแรก เท่ากับว่าการ์ด Day one น่ะ ห้าหมื่น บาท แต่วันจบกิจ ราคามันเหลือแค่ใบละ หกร้อย ถึง แปดร้อย ซึ่งมันมีสาเหตุอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุกัน แต่ Day one น่ะ ห้าหมื่น ต่อใบเว้ย สาเหตุที่ทำให้ราคามันร่วงเนี่ยก็คือสงครามที่ Chaos ครับ อันนี้ก็ต้องขอพูดถึงนิดนึงก็คือ ใน Chaos เนี่ยจะมีตอนนั้นเนี่ยในกิจสามปีเนี่ยมันมีตี้ล่าบอสกับมีคุณแม็ก คุณแม็กอีซี่โปก็ แข่งกัน ในการล่าบอสตาม map บ้าง หรือว่าขิงกันบ้างอะไรบ้าง ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ไม่รอดครับ เพราะว่ามีการแข่งกันล่าบอส World บอสฮิมเมสอะไรพวกนี้ใช่ไหม ก็ แข่งกันสู้กัน เอ้ย ไอ้นี่รอบนี้ฆ่าได้ อุ้ย ไอ้นี่รอบนั้นฆ่าไม่ได้ อุ้ย อีกฝ่ายใช้รอยัลมาคิงเกส อุ้ย มีแลน มีไคลี่ มีนิวมา มีนู่น มีนี่ ก็แล้วแต่สุดท้ายครับว่าแล้วแต่อะไรก็ได้ แต่ที่แน่ๆ ตีล่าบอสกับคุณแม็กเนี่ยเขาสู้กัน ซึ่งตีล่าบอสเนี่ยก็เป็นต้องต้องบอกก่อนว่าสองฝ่ายเนี่ย สุดทั้งคู่ ตีล่าบอสก็เป็นตี้สุลต่าน หลายคนของสุดทำ damage ได้แบบว่า ดอกละ ยี่สิบสามสิบ เอ็ม ตอนนี้ถ้าคุณดูตอนกิจสี่ปี คุณอาจจะบอกเฮ้ย damage แค่นี้เองครับ มันไม่เยอะเลย ถ้าผมเปรียบเทียบให้เป็น damage ตอนนี้เหมือนคุณตีได้ เจ็ดแปดร้อย เอ็ม ต่อฮิต เพราะว่าตอนนั้นอ่ะผู้เล่นส่วนใหญ่ตีกันดอกละ ห้าหมื่น หกหมื่น ตีล่าบอสตีกันดอกละ ยี่สิบสามสิบ ล้านครับ และเกือบทั้งตีด้วย เป็นตีสุลต่านโดยแท้จริง ส่วนคุณแม็กก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับ เป็นสุลต่านเหมือนกัน ตีได้ด้วย damage ระดับเดียวกันกับตีล่าบอส แต่จุดแตกต่างคือตีล่าบอสอ่ะเขาเป็นกลุ่ม player ส่วนคุณแม็กเนี่ยเขาเป็น solo player แต่ในช่วงกิจเนี้ยคุณแม็กเขาก็หากำลังเสริมมาช่วยนะ ก็มีหลายคนอยู่ สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นแบบว่าเหมือนหนึ่งตี้ปะทะหนึ่งตี้แย่งกันล่าบอสครับ ก็มันมันมาก แล้วก็มีดราม่าในกลุ่มรัวๆทุกวันแบบแม่งแบบชั่วโมงละโพสต์ชั่วโมงละโพสต์เลยอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ คุณแม็กส่งตาบ้านเว้ย คุณแม็กส่งตาบ้านหมดเลย อุ้ย โอ้โห เหรียญม่วงขึ้นมาในเซิร์ฟ หลายหมื่นเหรียญต่อตัวละคร เฮ้ย โอ้โห แม่งจากการ์ดบอสใบละห้าหมื่น พอเจอคุณแม็กส่งตาบ้านปุ๊บ เหรียญม่วง Royal Coin ทะลัก Royal Coin เขาเรียกกันว่าเหรียญม่วง เหรียญม่วงทะลักเลยครับ มีเข้าเซิร์ฟมาเป็นหลายสิบล้านเหรียญจากการ์ดบอสใบละห้าหมื่นตอนแรก พออาทิตย์ที่สอง สาม สี่ ห้า ราคามันลงเหลือ สองหมื่น เหลือ หมื่นห้า เหลือ หมื่นหนึ่ง คุณแม็กส่งตาบ้านปุ๊บตูมตลาดแตกเหลือใบละ ห้าพัน หกพัน ทีนี้ พอเห็นคุณแม็กส่ง ตีล่าบอสบอกเดี๋ยวเราส่งด้วย แต่ว่าเราอะ มีเหรียญเยอะกว่าคุณแม็ก อ่า มีการขิงกันเกิดขึ้นว่า เนี่ยเราก็ส่งตาบ้านให้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราอะล่าบอสได้เยอะกว่าคุณแม็กเว้ย ตีล่าบอสเราโหดมาก ล่าบอสได้เยอะกว่า พวกคุณรอรับเหรียญได้เลย พอวันจริงปุ๊บ รู้สึกว่าจะได้กันตัวละแสนเหรียญ เหรียญเข้าเซิร์ฟมาอีกหลายร้อยล้านเหรียญครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของสองฝ่ายเขาตีกัน ก็แบบว่ามีการโพสต์ เอ่อ ขิงกัน โพสต์คอมเมนต์กันบอก หุ้ย พวกนี้แม่งส่งทำดีเอาหน้า ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำดี อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำดี อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ด่ากันนั่นแหละพูดง่ายๆ แต่นั่นไม่ใช่ point สำคัญครับ เพราะว่าเรื่องที่ผมเล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับดราม่าของสองฝ่ายนี้ แต่ทำไมถึงต้องเล่าพาดพิง เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะถ้าคุณฟังให้ดีเนี่ย เมื่อสองฝ่ายนี้ส่งตาบ้าน เฮ้ย ไอเหรียญม่วงที่ได้ในเซิร์ฟเนี่ย มันมี สองแสน สามแสน เหรียญต่อหัวเลยนะ เริ่ม เริ่มเอะแล้วไหม เริ่มเอะแล้วไหม เฮ้ย สองฝ่ายนี้ส่งเหรียญเนี่ย เหรียญม่วงแม่งได้เป็นแสนๆเหรียญเลย แล้วตาบ้านที่เซิร์ฟทอหายไปไหนครับ ในเมื่อชาวเคออสเนี่ย พอตีล่าบอสเขาส่งเหรียญเนี่ย โอ้โห เหรียญม่วงแม่งเป็นหมื่นเป็นแสนต่อตัวละคร และมีตัวละครในกิจกรรมเนี่ย เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนตัว แล้วทอล่ะ ทำไมมันได้เหรียญม่วงอาทิตย์ละหลักร้อย มันแบบไม่มีใครส่งตาเลยเหรอครับ ตาบอสหายไปไหน เริ่มมีคนตั้งข้อสังเกตแล้ว ในเมื่อชาวเคออสแม่งได้เหรียญไปเป็นพันๆล้านเหรียญอะไรเงี้ย อาจจะถึงนะ อาจจะถึง แต่หลักร้อยล้านเหรียญเนี่ยผมมั่นใจว่าถึง แต่พันล้านไหมไม่รู้ ทีนี้ก็เกิด เกิดแบบว่าจุดที่ทำให้หลายคนตื่นตาตื่นใจครับ เมื่อเพจของ แอซซิ่ง อ่ะ ต้องยอมรับนะครับว่านี่คือจุดกำเนิดเรื่องราวเลยนะ จุดกำเนิดเรื่องราวอยู่ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องอธิบายเพิ่มหลังจากนี้ครับ แอซซิ่ง เนี่ยในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเว้ย เขามาโพสต์ว่า เฮ้ย ตาบ้านเซิร์ฟทอเนี่ย มันมีรวมอยู่นะ มีรวมอยู่ที่กลุ่มกลุ่มหนึ่ง อ่ะ มี หนึ่งพัน เหรียญแล้วนะ แต่ หนึ่งพัน เหรียญเนี่ย เขาส่งรูปมาให้ในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหก แต่โพสต์เนี่ย โพสต์วันที่ สิบเอ็ด เดือนเจ็ด หมายความว่าตอนเนี้ยที่เขาโพสต์เนี่ยอาจจะมีเหรียญ สองพัน เหรียญแล้วอะไรก็ได้เว้ย พวกคุณรอรับกันได้เลยครับเซิร์ฟทอ แต่ว่าไม่ใช่ตาของแอซซิ่งนะ มันมีตี้ล่าบอสส่งมาให้แอซซิ่งดู พวกคุณเป็นยังไงครับ เริ่มตั้งความหวังแล้ว หุ้ย โอ้โห ตาบ้านแม่งเป็นพันเหรียญเลยว่ะ หุ้ย เราได้ต่อหัวเนี่ยหลายหมื่นเหรียญแน่นอนเว้ย รับรองว่า โอ้โห อิ่มๆ ถ้าเกิดว่าขายแบบว่าการ์ดบอสได้ใบละ สี่ห้าพัน นะ อุ้ย ถ้าเรามีปั้นตัวไว้สักสี่ตัวนะ แม่งแลกมาได้หนึ่งใบ ได้ตังค์ฟรีครึ่งหมื่น ถ้ามีสักสิบตัวนะ ได้ตังค์หมื่นหนึ่งฟรีๆ โอ้โห ตั้งความหวังแหละ ตั้งความหวังแบบ เริ่มมีไฟแล้วเว้ย โอ้โห ปั้นตัวเลย ปั้นตัว ปั้นตัว ร้อยสามสิบ เพื่อเอาร่วมกิจ ร่วมกิจปุ๊บได้ของฟรี แต่คุณสังเกตอะไรไหมครับว่าเขามาโพสต์วันที่ สิบเอ็ด แล้ว ซึ่งเหรียญน่ะมันยังไม่ส่งเว้ย แล้วก็มีคนคอมเมนต์เล่นๆครับว่า อยากเป็นตำนานไหมครับ ส่งหมดเนี่ยก็มีแค่คนชมนะ แต่ถ้าคุณอยากเป็นตำนานตลอดไปอ่ะแค่ถือไว้ครับ แล้วก็ไม่ต้องส่ง แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์สนับสนุนมากมายครับว่าเฮ้ยดีเลยครับ อย่าไปส่งเลยครับ ให้มันเป็นบทเรียนดีกว่าครับ เออ กิจเนี่ยมันออกแบบมาก็ไม่ค่อยดีครับ คุณไม่ควรจะทำไปอย่างเช่นการส่งตาบ้านครับ มันไม่ได้กระตุ้นเซิร์ฟเวอร์ ไม่ได้ทำให้สังคมมันดีขึ้นครับ ดองไว้ดีกว่าครับ เก็บไว้เลย คอมเมนต์เล่นๆกันครับ แต่แม่งทำจริงครับ มันไม่ส่งครับผม <laughs> มันไม่ส่งครับ เพราะว่าอะไร มันต้องบอกว่าในในเรื่องเนี้ยมี incursion ไม่ใช่ incursion ต้องบอกว่ามีระเบิดระเบิดครับ nuclear bomb หลายลูกมากๆที่เกิดขึ้นอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็เป็นอย่างที่คุณคิดครับผม ทอเนี่ยลุกเป็นไฟเลยครับ เพราะว่าหลังจากที่แอดซิงเขาโพสต์เนี่ย ไอ้ตี้ล่าบอสเขาก็ทักมา แล้วเขาบอกว่า เฮ้ย เขาไม่ได้จะส่งนะ เขาแค่ส่งรูปให้คุณดูเฉยๆ แต่เขาไม่ได้จะส่ง ทีเนี้ย ทอเนี่ยลุกเป็นไฟเลย เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ ไม่ได้ส่งนะ ไอ้ตาบ้านที่เห็นเนี่ยไม่ได้ส่งนะ ทอลุกเป็นไฟเลยครับ เพราะว่าโพสต์ที่โพสต์เนี่ย วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม แล้วก็บอกว่าไม่ได้ส่งในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ถ้าเกิดว่าคุณย้อนไปดูตรงที่รูปแบบของการส่งเหรียญ วันสุดท้ายที่จะส่งได้คือวันที่ สิบสอง ถูกปะ ถ้าเกิดว่าส่งวันที่ สิบสาม จะไม่มีใครในเซิร์ฟเวอร์ได้เหรียญโบนัส ยกเว้นคนส่งคนเดียวเท่านั้น มีเวลาวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสอง มีเวลา สอง วันที่จะทำให้กลุ่มล่าบอสกลุ่มนี้ส่งเหรียญ นั่นแหละครับ ทอลุกเป็นไฟทุกคนหาทางออก แอดมินทักไปถาม สุลต่านทักไปถาม ทำยังไงพวกคุณถึงจะส่ง ก็บอกว่ามีดีลเนี่ย บอกว่าเออ ถ้าจะให้พวกผมส่งเนี่ย คุณก็ต้องจ่ายเงินในปริมาณที่เหมาะสม เพราะว่าพวกผมเนี่ยมีการ์ดอยู่ในมือ ผมคำนวณแล้วว่ามันจะได้เท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ ถ้าคุณอยากให้ผมส่ง คุณจ่ายเงินมาให้ในจำนวนเท่านี้ แล้วพวกเราจะส่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าราคาเป็นเท่าไหร่ ดีลเป็นยังไง เพราะว่าเห็นว่ามีดีลหลายรอบ ดีลหนึ่ง ดีลสอง ดีลสาม ล่ม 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 สุดท้ายสรุปก็คือไม่ส่ง เพราะว่าดีลไม่ลงตัว ถ้าเกิดว่าใครที่มีข้อมูลในส่วนนี้ที่เป๊ะๆเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ เป็นข้อมูลว่าตกลงเนี่ยดีลกี่รอบ แล้วรอบละกี่หมื่นกี่แสนบาทก็ว่ากันไปนะ อันนี้ผมหาข้อมูลไม่เจอจริงๆว่าดีลกันเท่าไหร่และกี่ครั้ง ซึ่ง พอวันที่ สิบสอง เนี่ย เป็นที่แน่นอนแล้วเว้ยว่าแม่งมันไม่ส่ง มันไม่ส่งแน่นอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็มีดราม่าหลายดราม่ามากเลยครับ <laughs> แบบว่า หนึ่ง วันพันดราม่า มีดราม่าแบบเป็น สิบ สิบ เรื่องเลยครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องไหนจริง เรื่องไหนไม่จริง เพราะว่าแบบ มีคนบอกว่า แอดซิ่งมันไม่เป็นกลาง แอดซิ่งมันเอียง อุ้ยดูป๊อปชแนลดีกว่า อะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบ เอ้ย พวกเจ็ดบาปเนี่ยแม่งถมถุย มันมีการบอกว่าผู้เล่นเป็นตั๊กแตน เจ็ดบาปกิน เค เอฟ ซี ทุกวันครับ เจ็ดบาปมีบ้านหลังละ ยี่สิบสามสิบ ล้านครับ อะไรอย่างงี้ มีดราม่าแก๊งนกอีก๋อยครับ เพราะว่าเนี่ยไอ้พวกตี้ล่าบอสแม่งใช้นกอีก๋อยมาแกล้งทำให้คนอื่นล่าบอสไม่ได้ แล้วแม่งก็บอกว่าทำไมพวกเอ็งไม่มาล่าบอสครับ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าดราม่าแบบทำไมต้องเรียกตั๊กแตนครับ อะไรอย่างเงี้ย มีดราม่าแบบเพียบเลยครับ เออ แล้วก็มีการขุดคุยดราม่าเรื่องแบบ เฮ้ย ตี้นั้นไปยืมของเทพแล้วของหาย ราคาเป็นแสนบ้างอะไรบ้าง โอ้เยอะแยะแบบ ถ้าคุณอยู่ตอนนั้นน่ะ คุณไม่ได้นอนเว้ย แบบว่าวันที่ สิบสอง จนถึงวันที่ สิบสี่ วันที่ สิบห้า ไม่ได้นอน อ่านดราม่าตามไลฟ์ ตามคนชี้แจง ตามนู่นตามนี่ไปหมดครับ แต่สรุปให้เข้าใจง่ายๆ เจ็ดบาปเนี่ยโดนแบนออกจากกลุ่มทอครับ แล้วก็พ่อค้าทอทั้งหมดเลิกค้าขายกับเจ็ดบาป จนถึงตอนนี้กิจสี่ปีครับ ชาวทอก็ไม่ให้อภัย แล้วก็มีชาวทอหลายคนที่แตกสลายขายของ หนีตายย้ายมาเคออสเลยครับ และหลังจากนั้นตำนานเจ็ดบาปก็เกิดขึ้น พร้อมกับการ์ดบอสในกิจใบละ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย เนี่ยคือตอนจบกิจแล้วนะ ตอนอาทิตย์หลังวันที่ สิบสาม แล้ว สิบสามถึงยี่สิบ เนี่ยมันยังดึงการ์ดบอสได้ คนที่เป็นผู้เล่นทั่วไปเขาก็ขายการ์ดใบละ สี่พันห้าร้อย ครับ แต่คุณอยากรู้ไหมครับว่าเซิร์ฟ Chaos ใบละเท่าไหร่ ใบละหกร้อยครับ ก็นั่นแหละครับผลกระทบ <laughs> ใบละหกร้อยกับใบละ สี่พันห้าร้อย ทั้งนั้นที่เป็นการ์ดใบเดียวกันนะ ซึ่ง เจ็ดบาปทำผิดจริงไหมผมก็ไม่รู้นะครับ และนี่ก็คือโพสต์ชี้แจงจาก หนึ่งในเจ็ดบาป ซึ่งก็มีหลายเรื่อง ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าดราม่าหลายๆอย่างเนี่ย เอ่อ ตัวเจ็ดบาปส่วนใหญ่อะเขาไม่ได้ออกมาพูดหรือคอมเมนต์หรืออะไรเลย แต่ว่าเป็นเหมือน มีคนเอามาเล่าต่อให้ฟังว่าอย่างเช่น อย่างเช่นแบบว่าการเรียกตั๊กแตนอะไรอย่างงี้ อ่า ตั๊กแตนเนี่ยจริงๆก็บอกว่าเจ็ดบาปไม่ได้เรียกนะคำว่าตั๊กแตนอะ แต่ว่าในไลฟ์แอสซิ่งอะมีการเรียกว่าตั๊กแตน จุดกำเนิดอยู่ที่แอสซิ่งนั่นเอง แต่ว่ามันเป็นคำที่ใช้ในการเลี่ยงให้มัน ไม่ได้เป็นการแบบว่า เป็นคำพูดที่ไม่ดีอะในความหมายของแอสซิ่งนะ มันเป็นคำพูดที่แบบว่า เออ ทำ ทำให้มันดูโอเค ดู soft ๆหน่อย แต่ว่าล่าสุดตั๊กแตนก็กลายเป็นศัพท์ใหม่ที่มีความหมายไปอีกรูปแบบหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตั๊กแตนในคลิปหน้าแล้วกันนะ ส่วนคำว่า 7 บาปทำผิดจริงไหม พวกคุณคิดว่ายังไงบ้างครับ ทั้งๆที่เขาก็เป็นคนล่าบอสทำของมา เขาจะส่งหรือไม่ส่งก็เรื่องของเขา กฎเกมไม่ได้บอกว่าให้ส่งนี่ หรือคุณจะบอกว่าไม่ได้สิ มันผิด เนี่ยศีลธรรมคุณไม่มีเลย คุณธรรมคุณไม่มี คุณไปล่าบอสมาแล้วทำไมคุณไม่ส่ง ทำไมคุณทำให้คนทั้งเซิร์ฟเสียประโยชน์ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ เจ็ด บาปผิดหรือไม่ผิด ถูกหรือไม่ถูก ลองคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะครับ นี่ก็ผ่านมา หนึ่ง ปีแล้ว แล้วกิจกรรมครบรอบ สี่ ปี ทีมงาน จี จี ที ก็แก้ตัวแล้วครับ ด้วยการเปลี่ยนกิจกรรมแบบใหม่ ไม่ซ้ำรอยกิจเดิม เอาละครับ วันนี้ผมก็คงจะต้องขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมารับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับผม เอาไว้เจอกันในกิจ สี่ ปีนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บายครับผม อย่าลืมกดซับกันด้วยนะ